คุณจะลองตัดสินใจปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนพี่คนนี้ไหม ถ้ารู้ว่าสามารถประหยัดค่าน้ำมันการใช้รถได้ถึงปีละ 80,000 บาทเลยทีเดียว
วันก่อนพี่เต้ปั่นกลับบ้านจากที่ทำงานแถวพร้อมพงษ์ฝ่าการจราจรกลับมาแวะที่โลตัสพัฒนาการเป็นระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตร
โดยพี่เต๊ะมีประสบการณ์การปั่นสมอกมาแล้วเกือบ 10 ปี ปั่นเดินทางไปกลับที่ทำงานฝ่ารถติดเส้นนี้ทุกวันวันละเกือบ 40 กิโลเมตร
พี่เต้เริ่มต้นปั่นออกจากที่ทำงานแถวพร้อมพงษ์การจราจรเส้นสุขุมวิทไปกันได้ไม่ค่อยเร็วมาก พี่เต้ก็ปั่นนำหน้ารถติดไปแบบสบายๆที่ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เข้ามาถนนทองหล่อ
รถติดยาวเหยียดยิ่งกว่าเส้นสุขุมวิทอีก ช่วงเลนซ้ายรถจอดกันแออัด พี่เต้เลยอาศัยโอกาสมุดช่องแคบเลนซ้ายนำหน้ารถติดถึงสามแยกถนนเพชรบุรีก่อนใคร สงสารรถออร่าป้ายแดงนะครับ ต้องมานั่งรอรถติดอีกไม่รู้กี่ชั่วโมงตรงนี้
จากนั้นก็ออกถนนเพชรบุรี
ตรงนี้รถเริ่มทำความเร็วกันมากขึ้น พี่เต้เลยเริ่มเร่งความเร็วที่ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชิดซ้ายไหลทางไว้ มีรถพ่วงนำหน้าระหว่างทางบ้าง ต้องมีการทิ้งระยะห่าง แต่พอมีช่วงที่รถติดไฟแดงชะลอตัว พี่เต้ก็อาศัยโอกาสมุดช่องแคบนำหน้ารถติดเช่นเคย สุดท้ายก็มาถึงโลตัสพัฒนาการ แวะซื้อน้ำเย็นก่อนจะปั่นกลับบ้านต่อไป
นอกจากประหยัดค่าน้ำมันปีละถึง 80,000 บาทแล้ว พี่เต้ยังบอกว่าสามารถประหยัดเวลา